สวัสดีครับ ผมช่อง Takoyaki Channel วันนี้ผมจะมาแนะนำ Matrix สีม่วงที่น่าใช้แล้วเหมาะกับอาวุธไหนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะแนะนำเป็นชิ้นๆเลยที่เขานิยมกัน แล้วก็เหมาะกับชิ้นไหนๆบ้างเป็นชิ้นๆเลยนะก็คลิปนี้เหมาะกับคนที่เกลือของทองนะครับผมก็คนแบบไม่ได้ของทองเลยหรืออาจจะได้แค่การันตีมา 2 เม็ดและยังดันไม่ได้ของที่ใช้งานเลยนะครับ ก็ไปรับฟังกันเลยครับผมเนี่ยดูเมทริกของผมดีครับผมเล่นมาเนี่ยผมได้เมทริกมีแค่สีทอง 2 อัน แล้วดันไม่ใช่เขาครบคู่กัน และไม่ได้อันที่เราใช้งานด้วยนะต่อให้ผมมีแต้มแรกอีกชิ้นหนึ่งเพื่อ combo กันก็ ไม่ได้ใช้นะเพราะว่าเรานิยมเป็นพวกแบบ2ซาเมีย2โคก็ใช่ไหมผมแต่คลิปนี้ไม่พูดถึงของทองนะน่าจะมียูทูบเบอร์หลายท่านทำเกี่ยวกับเมทริกสีทองกันไปเยอะแล้วนะแต่วันนี้ผมจะมาพูดสำหรับคนเกลือๆอย่างเรานะครับก็คือเมทริกสีม่วงที่น่าใช้นะผมหลักๆสีม่วงเนี่ยในเกมนี้มีอยู่ 10 ชิ้นนะมันจะมีน่าใช้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็จะเรียงลำดับความน่าใช้แล้วก็ตำแหน่งของการใส่อาวุธนั้นๆกันไปเป็นชิ้นๆนะครับผมเริ่มต้นที่ชิ้นแรกเลยนะครับผมก็คือชิ้นที่นิยมที่สุดในบรรดาสีม่วงนะครับผมก็คือชิ้นที่ชื่อว่าโซเบกครับคือชิ้นนี้ โซเบกเนี่ยจะเป็นชิ้นที่เอาไว้ใส่ให้กับอาวุธ damage หลักที่เรา ปกติเรามี3อาวุธใช่ไหมมันจะมีอาวุธพังเกาะอาวุธฮิวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมแต่ว่าอันเนี้ยเราจะใส่ให้กับอาวุธ damage หลักอย่างผมเนี่ยใส่ให้ปืนซาเมียก็อันนี้แล้วแต่เลยใส่ได้ทุกอาวุธนะไม่ว่าจะเป็นธาตุไหนก็ตามคุณเล่นธาตุน้ำแข็งก็ใส่อาวุธที่คุณทำ damage น้ำแข็งถ้าคุณเล่น damage ไฟอันไหนคุณก็เอาเนี้ยไปใส่กับ damage ไฟได้หมดนะเพราะว่าคุณสมบัติของตัว Matrix อันนี้เนี่ยก็คือถ้ามีมอนอยู่ใกล้ๆเรา3ตัวขึ้นไปเนี่ยมันจะได้คูณ3ก็คือสร้าง damage สมมติว่าถ้าเราทำได้2ดาวจนเต็มทุกชิ้นเนี่ยมันจะได้9คูณ3ก็คือ 27% นะผมแต่ถ้าเราตีบอสเนี่ยอาจจะมีข้อเสียนิดนึงข้อเสียคือถ้าเราตีบอสจะได้แค่ 9% เพราะมันจะมีมอนแค่อยู่ใกล้ๆตัวเราแค่1ตัวนะครับผมก็ Matrix อันนี้เหมาะกับการเอาไว้ไต่หอหรือทุกๆด้านแหละที่ ต้องการที่จะ boost damage เพิ่มขึ้นอีกหลายเป็น 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะถือว่าเยอะนะผมอันนี้ถือว่าเยอะมากก็เอาไว้ไต่หอมายาได้ดีขึ้นเยอะเลยนะแต่ว่าถ้ากับบอสเนี่ยอาจจะเพิ่ม damage ไม่เยอะมากเพราะว่ามันก็ได้แค่ 9% นะครับ Matrix ชิ้นต่อไปก็จะเป็น Matrix ของสาย damage เหมือนกันครับผมแต่คนละเป้าหมายกันก็คือ Matrix ของ Apophis นะครับ Matrix Apophis อันนี้เนี่ยถ้าใส่ 3 ชิ้นเนี่ยจะเพิ่ม damage ถ้าเราใส่ครบ 2 ดาวทุกชิ้นเนี่ยจะได้ 30% ถ้าบอสเลือดลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะไม่ว่าจะมอนหรือบอสก็ตามนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเพิ่ม damage ได้มากกว่าตัว โซเบกนะเพราะว่ามันได้ถึง 30% เลยใช่ไหมแต่ว่ามันอาจจะช่วงแรกเนี่ยอาจจะเพิ่มไม่ถึง 30% เพราะว่ามันต้องรอให้มอนเนี่ยเลือดค่อยๆลดลงไปเรื่อยแล้วมันจะแรงขึ้นแรงขึ้นไปเรื่อยมากสุดก็คือ 30% นะ ก็ถือว่าเป็นที่นิยมอีกอันหนึ่งที่เอาไว้ตีบอสได้ด้วยแล้วก็ความจริงแล้วก็สามารถเอาไปตีมอนได้ด้วยเพราะว่าปกติแล้วเราตีตัวบอสมอนใน มายาเนี่ยเราก็จะค่อยๆตีมอนให้เลือดค่อยๆลดอยู่แล้ว ก็ยิ่งเลือดน้อยลงก็ยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะแต่แค่ตัวโซเบกเนี่ยคือมาถึงปุ๊บมันแรงเลย 27% เลย ถ้าสมมติว่ามีมอน 3 ตัวปุ๊บคือ 27 เลยไม่ต้องรอให้ เลือดลดลง แต่ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งก็น่าทำเก็บไว้เอาไว้แบบใส่สลับกัน แต่ถ้าตีบอสเนี่ยอันนี้ชนะขาด เพราะว่าตีบอสเนี่ยคือมันนี่มอน 3 ตัวให้อยู่แล้วใช่ไหมมันก็มีมอนแค่ตัวเดียวก็คือบอสนะแต่อันนี้คือมันจะแรงขึ้นแรงขึ้นไปเรื่อยเมื่อบอสเลือดลดลงลดลงไปเรื่อยก็เหมาะกับการที่ทำเก็บไว้เอาไว้สมมติเราไป ลงอะไรก็ตามที่แบบจังหวะที่มี จังหวะที่ต้องตีบอสเนี่ยเราก็สลับมาใช้นะครับผมก็ถือว่าเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งแล้ว Matrix อันนี้ก็เหมาะกับตัวอาวุธ damage ทุกชิ้นที่เราเอามาทำ damage หลักนะครับผมมาทำ damage หลักเช่นอย่างปืนซาเมียหรือว่าอาวุธอนาคตไม่ว่าจะเป็นอาวุธธาตุไฟธาตุน้ำแข็งธาตุอะไรก็ตามที่เป็นตัว damage หลักเนี่ยก็สามารถใส่ได้ทั้งนั้นนะก็เป็น Matrix สำหรับสาย damage ครับผมและ Matrix ชิ้นต่อไปก็จะเป็น Matrix Pepper นะครับผม Matrix Pepper อันนี้เป็น Matrix ที่ทุกคนได้มาจากตัว quest ทุกคนได้ฟรีมาจนครบแบบ 4 ชิ้นเลย อันนี้เป็น Matrix ที่เริ่มต้นนะอย่างตัวที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้เป็นโซเบกกับโพฟิตเนี่ยเราต้องไปฟาร์มมา หรือไม่ก็ซื้อมาจากร้านอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีกล่องเลือกกล่องอะไรก็ตามนะแต่นี่คือเราได้มาแน่นอนตอนต้นเกม ถ้าใครเพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้แล้วยังไม่มีอันสองอันแรกที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่าเกมให้มาฟรีอยู่แล้วนะผมให้มาครบแบบ 3 ชิ้น 4 ชิ้นเลยนะก็อันนี้ คุณสมบัติของมันก็คือถ้าเราทำครบ3 2 ดาวเนี่ยเราจะได้เพิ่มความเร็วในการชาร์จอาวุธ 15% นะอันนี้เราต้องเอาออกมาใส่นะไม่สามารถที่จะเอาไปใส่ให้กับเนเมซิสแล้วสลับตัวไปเล่นตัวอื่นแล้วจะได้ชาร์จอาวุธเพิ่มไม่ได้นะผมลองแล้วเราจะต้องถือเพราะงั้นเนี่ย Matrix ตัวนี้เนี่ยก็เลยเหมาะกับอาวุธที่เป็น DPS หลักนะเพราะเราต้องถือมาเล่นมันถึงจะได้เพิ่มชาร์จมันถึงจะได้ buff ตรงนี้นะก็เป็น Matrix ที่ใส่ให้กับอาวุธที่ DPS ของเรา ก็ตำแหน่งซ้ำกับโซเบกกับอโพฟิตแต่อย่างน้อยมันก็ดีที่มันช่วยทำให้ชาร์จอาวุธทำให้ใช้ ulti ได้ง่ายขึ้นบ่อยขึ้น ก็ถือว่าช่วย DPS โดยรวมทางอ้อมได้นะก็สามารถเอาไว้ใช้ก่อนที่จะมีอโพฟิตหรือว่าโซเบกได้นะผมแต่ถ้ามีอโพฟิตหรือโซเบกแล้วเนี่ยแนะนำว่าไปใช้ 2 อันนั้นน่าจะดีกว่านะครับผม Matrix ต่อไปก็จะเป็น Matrix Echo นะครับผม Echo นี้ก็เป็นของฟรีเหมือนกันนะเป็นหนึ่งในของฟรีที่เกมแจกมาตั้งแต่ต้นเกมก็สามารถเอามาใช้งานได้นะก็คุณสมบัติของมันก็คือเมื่อใช้ skill ulti เนี่ยจะได้ชาร์จอาวุธ แถมมา 120 นะก็เหมาะกับ ตัวอาวุธอันไหนก็ได้ อันนี้ไม่ได้ fix ว่าจะต้องใส่เป็น DPS หรือใส่เป็นตัว heal หรือใส่เป็นตัวพังเกาะก็ไม่ได้ fix แค่ว่าในทีมเราเนี่ยเราใช้ ulti ตัวไหนบ่อยๆเนี่ยแล้วก็ควรใส่อันเนี้ยให้ไปใส่ไปให้กับ อาวุธที่เราใช้ ulti บ่อยๆ อย่างผมเนี่ยใช้เนเมซี6เนี่ยแล้วผมก็ไม่มี Matrix อะไรที่เนเมซิสควรใส่เนี่ยก็เลยใส่อันนี้ไปก่อนนะสำหรับเนเมซิสเพราะว่าผมใช้เนเมซี6ผมก็จะได้กด ulti เพื่อปักเสาอยู่แล้ว ก็จะได้ตัวชาร์จพลังกลับคืนมาด้วย ก็จะเป็นเหมือนชาร์จพลังแถมหลังจากกด ulti เพราะเนี่ยไออันนี้เนี่ยไม่ได้ fix ว่าควรจะใส่อาวุธประเภทไหน แต่เราต้องรู้ตัวเราเองอะว่าในทีมเราเนี่ยใช้ ulti ตัวไหนบ่อย บางคนใช้เคียวก็สามารถเอาไปสลับให้กับ ตอนที่เราไต่หอได้เพราะปกติเราใช้เคียวพังเกาะใช่ไหมใช้เคียวพังเกาะเป็นหลักเลย แต่ผมเนี่ยก็ใช้เนเมซิส ulti บ่อยก็เลยใส่ให้เนเมซิสนะอันนี้แล้วแต่ความชอบ เพราะว่าอันนี้มันได้ฟรีมาไง ก็สามารถเอามาใส่ได้ทุกคนจะมีกันทุกคนอยู่แล้ว ก็ใช้ได้กับอาวุธที่เราชอบใช้ ulti บ่อยๆนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็น Matrix ที่เกมแจกมาเหมือนกันนะผมคือจะเป็น Matrix ฮิลดานะครับผม Matrix ฮิลดานี้เนี่ยจะช่วยเพิ่ม attack เมื่ออยู่ไกลๆกับมอน ถือว่าไม่ได้ไกลมากนะ ผมลองแล้วแค่แบบว่าเดินออกมานิดนึงเนี่ยก็จะได้รับ buff อันนี้แล้ว 6 เมตรนี่ถือว่าไม่ไกลมาก ก็ได้เพิ่ม attack 10 22.5%ถามว่ามันดียังไง ผมว่าอันเนี้ยนะที่ผมเอามาใช้แต่ก็คือเอามาใช้ให้กับ Nemesis ได้ เพราะ Nemesis เราเน้นยิงไกลอยู่แล้วแต่ก่อนที่เราออกมาใช้ใช่ไหมผม แล้วก็มันทำให้ฮิวแรงขึ้นด้วยเพราะมันฮิวตาม attack สำหรับบางทีสายฮิวไม่มีอะไรที่แบบว่าเพิ่มทำให้ฮิวแรงเนี่ยตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีเพราะเราปกติเราก็ต้องยืนห่างทิ้งระยะบอสอยู่แล้วไม่อยู่เข้าใกล้บอสใช่ไหมถ้าเราอยากจะฮิวแรงๆก็สามารถใส่อันนี้ให้กับอาวุธเนเมซิสแล้วก็ถืออาวุธเนเมซิสเนี่ยเพื่อให้ ไม่ต้องเนเมซิสอาวุธทุกอาวุธที่เป็นสายฮิวอ่ะก็ช่วยทำให้เนี่ยฮิวแรงขึ้น แล้วก็ตีเสริม damage ไกลๆเนี่ยได้ดีขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้ตัว damage ไกลนะตอนนี้มันยังไม่มีใช่ไหมครับผมแบบที่ว่าเรายืนอยู่ไกลๆแล้วทำ damage แหละส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาวุธเสริมอาวุธ sup ที่ตีไกลแล้วก็เลยไม่ได้เหมาะกับการที่ใส่ในกับอาวุธ DPS พอตอนนี้อาวุธ DPS ส่วนใหญ่ก็จะต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆบอสเกือบหมดเนาะก็เลยไม่ค่อยเหมาะนะแต่ว่ามันสามารถใช้ทางอ้อมได้ด้วยกับพวกตัวฮิลทั้งหลายเพราะว่าเรายืนไกลบอสอยู่แล้วเราก็จะฮิลแรงขึ้น แล้วก็ตีระยะไกลก็ตีแรงขึ้นนะครับผมก็เป็นทางที่ดีของฟรีนะของฟรีใช้งานได้ดีนะครับต่อไปก็จะเป็น Matrix สายพังเกาะแล้วนะครับผมอันนี้เป็น Matrix ที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยเกาะเมื่อเราตีเกาะแตกเนี่ยเราจะได้ damage พิษเสริมเข้าไปในตอนที่เกาะแตก ก็ถ้าสมมติเราทำครบดาวเนี่ยก็จะได้รวมกันแล้วประมาณ 670%นะของ Attack รวมๆกัน 10 วินะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะมันอาจจะดูเหมือนนิดเดียวนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยผ่าน มายาได้ก็อาจจะช่วยได้ เพราะว่าในตัวมายาเนี่ยมันพังเกาะบ่อย ก็เหมาะกับในมายามาก เพราะปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนจะใช้ combo เคียว C1 เพื่อเสริม damage ประมาณพันกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วอันเนี้ยก็จะเสริมเข้าไปอีกก็กลายเป็นประมาณสัก2,000กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ช่วยทำให้เราเนี่ยพังเกาะปุ๊บแล้วตีแรงขึ้นเพราะงั้นอันเนี้ยเหมาะกับอาวุธพังเกาะที่เรามั่นใจว่าเราจะใช้อาวุธเนี้ยเอาไว้พังเกาะจะได้ damage เสริมเข้ามา มันอาจจะอันนี้อาจจะไม่ได้ทำให้พังเกาะเร็วขึ้น แต่มันได้ attack มันได้ตัว damage เสริมติดพิษเข้าไปเสริมเข้าไปใน damage ใส่กับมอนก็ช่วยได้ในการเพิ่ม damage ก็เหมาะกับ อาวุธพังเกาะทั้งหลายนะยิ่งเคียวเนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะสุดๆเลยเพื่อเผื่อเสริม damage ให้กลายเป็น 2,000 กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนที่เกราะแตกนะครับผม และสุดท้าย Matrix ไปหลิงนะครับผม Matrix อันนี้อาจจะเป็นอะไรที่ นอกสายตาหลายๆคนอาจจะดูเหมือนไม่ดี แต่ความจริงแล้ว Matrix อันนี้ ค่อนข้างดี แต่แค่ตอนนี้ยังไม่ได้มีตัวน่าใช้เฉยๆแล้วก็คือเป็น Matrix ไปหลิงเนี่ยช่วยเพิ่ม damage ให้กับมอนที่ติดสถานะวิปโยค 18% 18% ถือว่าเยอะและง่ายนะครับผมเยอะและง่าย ก็แต่วิปโยคเนี่ยถามว่ามันมาจากตรงไหน มันมาจากอาวุธกายภาพนะครับผมเดี๋ยวเอาให้ดูนะ อาวุธกายภาพเนี่ยอย่างเช่น ตัวตอนนี้ก็มีแค่กงจักรใช่ไหม วิปโยคเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเราเนี่ยชาร์จอาวุธของตัวกายภาพเต็มด้วยอาวุธตัวนี้เนี่ย การตีครั้งต่อไปเนี่ยทำให้มอนเนี่ยติดวิปโยค วิปโยคเนี่ยก็คือจะทำให้มอนเนี่ยติด damage เพิ่มขึ้น 20% นะ แล้วถ้าเรามันติดสถานะนี้เนี่ยตัว Matrix ตัวนี้ก็จะทำงานด้วยนะผมก็จะเพิ่ม damage เข้าไปอีกนะเพิ่ม damage เข้าไปอีกกลายเป็นแบบ38%อะไรอย่างงี้ก็ถือว่าเหมาะกับทีมกายภาพเท่านั้นนะเอาทีมกายภาพ หรืออาจจะแบบเอา แต่ว่าก็ไม่แน่หรอกบางคนก็อาจจะเอาตัว กงจักรมาพังเกาะอยู่แล้ว แล้วก็ไปเล่นทีมอื่นสายฟ้านี้ก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้กดให้ ulti เต็มที่กงจักรบ่อยๆก็อาจจะดูไม่ค่อยคุ้มเพราะว่ามันเล่นยากเกินไป ก็น่าจะไปใช้พวกอาวุธ พวกอโพฟิตหรือว่า ตัวโซเบกน่าจะดีกว่าง่ายกว่านะแต่อันนี้คือในอนาคตเนี่ยถ้ามันมีอาวุธสายกายภาพเป็นหลักแล้วเราเล่นกายภาพหมดเลยเนี่ยแล้วเราทำให้ติดวิปโยคตลอดเวลาอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ค่อนข้างคุ้ม เพราะว่ามันใช้ได้ทั้งกับบอสและใช้ได้ทั้งกับมอน เพราะว่าโซเบกกับอโพฟิตเนี่ยมันจะมีข้อเสียข้อดีของมันอยู่ใช่ไหมว่าจะตีมอนหรือตีบอสอันนี้ได้หมดเลย แค่มอนแค่ขอให้บอสหรือมอนเนี่ยติดวิปโยคก็จะแรงขึ้น อันนี้ก็เป็น Matrix นอกสายตา แต่ก็ถือว่าให้รู้ว่ามันดี แล้วเดี๋ยวทีมกายภาพในอนาคตเอามาใช้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเอามาใช้งานได้สำหรับอาวุธ damage นะอันนี้ใส่ให้กับอาวุธ DPS ที่เราจะทำ damage นะ ก็จบลงแล้วครับกับ Matrix สีม่วงที่น่าใช้นะผมเหมาะกับคนเกลือๆอย่างเรานะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังหา Matrix ใช้งานใส่กับอาวุธต่างๆนะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไป แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ